และแล้วเราอยู่ที่เมืองสอสะดม โอ้โห เหมือนไก่ย่างเขาสวนกวางเลยพี่น้องเนี่ยกันเรียกกันใหญ่อ่ะเอาร้านไหนดีร้านไหนดีนะมีหลายร้านฝั่งตรงข้าม
ไหนอร่อย
โอ้โหร้านนั้น
ร้านไหนช่างงาน
อันนี้สะอาดสะอาดนี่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 สะอาดสะอาด
อ่าใช่
ใสสะอาดนี่เนี่ยร้านเนี่ยเออ
เราแล้ว
ไปอีกไปอีกไปอีกคันนี้คันนี้คันนี้นี่เนี่ยใสสะอาดคนนี้โอ้เรานี่ตาถึงจริง ๆ อืมโอ้ไปพวกเราจับติ๊กนะอ่ะ
อ่าเมืองนี้เขาจะมี
ไหน
เมืองไก่ย่างเยอะนะครับ
สะสะดม
โอ้นั่งกินได้
สะดม
พบ
ภายในสะสดม
สะสะดม
พบนี่ได้เหรอ
ได้ครับ
ยำยำเนี่ยอ๋อ
อ่า
ឡើងពេល
สามารถนั่งกินได้
ไก่ย่างนะฮะภาษากัมพูชาเขาจะเรียกมอนอังนะครับ
นี่ อืม
อันนี้เป็น
โอ้อันนี้มวยมัน
อะไรนะพี่ชัน
បាទ
กบยัดไส้
មួយអឺ300
ไม่ร้อย
กบบัวนะครับที่ผม
ฮะ
ไม้นี้ไม้ละหนึ่งร้อยนะคะ
អានេះ 200
ไม้นี้
อันนี้สองร้อย
ใช
អានេះ 100
่
อันนี้หนึ่งร้อยอ๋อ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวใหญ่ อันอันนี้ อันนี้หนึ่งหนึ่งร้อย
อันสาม
อ๋อสามร้อย
สามสอง หนึ่ง
อ๋อ
แต่เนี่ยไม้ละร้อย
ตัวเล็กตัวใหญ่อัน
อุ้ยไม้ละร้อยหนูว่าไม่แพงหรอกนะพี่
นี่คือ
ใช
ไม้ละหนึ่งร้อยบาทถือว่า
่
วันนั้นเรา
โอ้สบาย
ได้สามตัวไม้ละร้อยใหญ่เลยนะครับ
สบายไม่ ตัว
เยอะนะ
បាទ ជួយហុក
นี่นี่นี่
อืม
ដល់ទៅ
สำหรับเมืองเมืองตรงนี้นะ
อืม
ជួយជួយហុកកែเป็นកែត្រី
เมืองนี้ที่ผมขับรถผ่านมานะนั่งรถผ่านมานะเขามีไก่ย่างอยู่ฝั่งทางไก่ย่าง
นี่จะเป็นไก่ย่าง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 
ก็มีน้ำพริกแจ่ว
ไก่ย่าง
ถ้าถ้า
นี่มีน้ำพริกด้วย
อ๋อ นี่เป็นแจ่ว
แจ่วอะไรแจ่ว
คือขายขายเยอะมากนะครับ
อืม
เด็กแวบน้อย
แต่ว่าไม่ได้ตลอดเส้นทางนะ
อ่า
ก็อาจจะได้ระยะนะครับ
เครื่องครบเครื่อง
น่ากินมาก
เพื่อนี่โชเฟอร์เรานะจะแกะให้ดูแจ่ว
เครื่องกรองเลย
เครื่องเหรอ่ะ
แต่
เครื่อง
อันนี้ปลาตำเครื่อง
อ๋อ
แกปลาร้าตำเครื่อง
ปลาร้า
แต่ปลาร้าตำเครื่อง
อ๋อปลาร้าทำเครื่องอ๋อเป็นแจ่วปลาร้าด้วย
เจียวปลาร้าเจียวปลาร้านะครับเขามีเจียวปลาร้าด้วยนะครับ
อืม มาเดี๋ยวเราจะอุดหนุนอะไรดีครับร้านนี้ อันนี้สามร้อยเลยเหรอโอ้โหใหญ่มาก
นี่อันนี้เขามา อร่อย
อันนี้ไม่มัน
มวยไหมมวยไหม
มวยมัน
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าสิบบาท
ก็จ่ายห้าพันนั่นแหละ
ได้
ห้าพันค่ะแม่
ห้าพันค่ะแม่นะฮะ
โอ้โห
ถุงละห้าสิบบาท
ให้ให้ดู
ที่ตื่นตาตื่นใจคือตัวนี้เลยนะคะนี่
ไทยอันนี้ อันนี้มวยมันบัตร
ประมาณ
หมื่นหนึ่ง
มาหมื่น
หนึ่งร้อยนะ
หมื่น
หนึ่งร้อย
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 น่ากินมากครับไก่ย่างเขานะ ตรงนี้หนึ่งร้อยได้สามตัวนะครับ นี่ครับกบตัวนะ
อันนี้อันนี้ปลาหมอปะ
กบยัดไส้นะครับ
ก็หมอ อ่ะ ก็นี่จะเป็นโซนที่เขาขายไก่ย่างนะ เหมือนบ้านเราเข้าสวนกวางนะ อะไรประมาณนี้นะก็จะมีที่ให้นั่งกินนะมีปลาลงปลาหลดนะ หลายอย่าง เยอะมากนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าเมืองเสาะสะดมนู่น แล้วตรงนู้นจะเป็นร้านที่เขาเป็นร้านใหญ่ที่สุดนะที่คนกัมพูชานิยมมากินนะ แต่ว่าวันนี้ อ่าอ่าอย่างพวกรถตู้รถอะไรเนี่ยเขาก็เลยแบบเหมือนเหมือนย่างน้อยนะวันนี้เนาะแต่ก่อนเรามาก็มาตรงนี้แหละเนาะนี่จะเป็นร้านใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นร้านเล็กๆนี่
ร้านเป็นไงร้านใหญ่เลยนะครับทำได้สะอาดสะอาดสะอาดที่สะอาดนะครับ
ทำยังไงเราถึงจะเก็บรักษาไว้ได้
ฮะ
บอกหัวหน้าเอาไปฝากแม่
มา น่าจะไปฝากแม่เดี๋ยวเขาไปซื้อปลอยเป็ดก็น่าจะมีถ้าตรงนั้นนะ
ถ้าแจกกินอยู่นี้ก็สั่งได้
อ
สั่งขืองได้ไม่เป็นไรครับ
ม เอากินไหมเราไปนั่งกินไหมกินไหมโฮปไหมโยโฮปไหมเอากินเลยเอาไม่กินอ่ะอ๋อเหรอ
แม่บองบองกินกินด้วยกัน
กินด้วยกันดีกันนะเอา
กินด้วยกันนะครับ
เอาเราเอาเอาเราจะได้สั่งเลยปะเอาอะไรดีอะ
เอา
แล้วก็หารหารกัน
ไก่ไก่
เอาไก่ตัวสามร้อยเลยเหรอสามร้อยนี่จะตัวสองร้อย
เอาสองร้อยพอ
มัน
เออเอาเอาอันนี้มวยมวยมวยปี
มันตัว สองร้อย
สองร้อย
ขาย
เอาอันนี้ไม้หนึ่งเนาะ
เอ่อขายยาง
ไม่ไอไอไอสามร้อยมันดูฉ่ำฉ่ำไง
แต่ว่ามัน
เอาฉ่ำเอาก็กินนะเอาสามร้อยก็ได้
นี่ครับ
แล้วก็ลดลดหน่อยนะ
สามร้อย
ประมาณตัวอยู่มวยหนึ่งสอง
เอาเอามวยมวย
หนึ่งตัว
มวยมวยสามร้อยอันนี้แกบ
โอเคโอเคโอเค
แกบอกไปไอ้อันไหนสุกแล้ว
อ่ะคนนี้ไม่เอาแบบสอง
อันนี้ไม่เอาเอานี้
เอาดิ
อ่า แล้วก็
เดี๋ยวเราต้องเอาไปลอง
แกบอกไปไหนช่างงาน
เอาไปกินดู
อันนี้เอาไหม
เอาไหมเอามาเอามาเอาอันหนึ่งนะ
เอาเอาไปลองก็ได้
เอาไปลองมาถ่ายคลิปไปโอเคโอเคเอามวยหนึ่ง
โยมมันอาจารย์มูสะมากันเขาเป็นมูสะด้วยกัน
โอเค มีมีบายไหม
อันนี้ไก่เขาต้องสับให้เราไหมครับ
นี่เมียน
เมียนอันนี้อะไรเนี่ย
หรือยังพี่
เนี่ย อันนี้สุกยัง นี่
เออเอาเนี้ยเออเอาเอาฉ่ำๆนะ
ในในนั้นอะไรอะคะที่ว่าเป็นอันนั้น
นี่นี่นี่
อืม
อันนี้มันปลาลา
อืม
ผสม
ออกปลาบ้านหนูเนี่ยเขาเรียกออกปลาใช่ไหม
มันออกมาอ๋อออกปลา
อ๋
อ่าใช่ภาษาเหนือนะเป็น
อ พี่ชาน
ออกปลา
ออกปลา
ฮะ
พี่เขาบอกมันเป็นปลาร้า
ถ้าเป็นภาษาอีสานก็หมกปลา
อ๋อ
ฮะ
เขาเรียกว่าหมก
เป็นเหมือนในคล้ายปลาร้าสับอะ
ไป โอเคไป
ปลาสับ
ลองกันอยู่เลยสิ
ไป
ไป
นี่เดี๋ยวไปนั่งกินที่
อันนี้สุกไหมอ่ะ สุกใช่ไหมพี่ชานถาม
เออ
ไม่เหรอ
อ่าโอเค
พี่ชานถามดิสุกไหม
อันนี้มวย อันนี้มวย อ่ะ
ตุ้มซ้ำเอาไหม
กินกันเลยเอาข้าวด้วย
แต่แถวนี้มีส้มตำ
เฮ้พี่เขาบอกว่าเขามีส้มตำเขาเคยขายส้มตำอยู่แถว
แต่ไม่มี
ไหน
บางกะปิบางเขน
แต่ไม่มีขนมจีนนะมี
เอาไม่มีขนมจีนมีส้มตำใช
ไหนไหนไหนเมียนเมียนส้มตำเหรอ
เมียนเมียน่
เออเอาส้มตำส้มตำมวยมัน
อ่ะลองลองดูนะ
เออ แปดสิบบาทเลย
แปดสิบบาทแปดพัน
มันมีส้มตำด้วย
ได้ได้ได้
ไม่ที่นี่มันเรื่องอะไรเอาเอามวยมวย
เอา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 ฉ่ำๆนะ
บาทบาท
อ่า
เอาหนึ่งหนึ่ง
ไป
ก็
หนึ่ง
นั่งเลย
โอเคโอเค
นี่เขามีข้าวเหนียวด้วยไหม
มีข้าวเหนียวไหมไม่มี
ข้าวข้าวสวย
ไม่มี
ไม่มีข้าว
ไอ้เขา
ไม่มีข้าว
ข้าวเปล่า
มีแต่ข้าวเปล่าบายซอยอย่างเดียวข้าวเหนียวไม่มี
ข้าวเปล่า
เน้นไปแต่ไหนตอนแต่ยังอะไรเนี่ยแบบไปนะ
ข้าวเหนียวไม่มีข้าวสวยไม่มีมีข้าวเปล่าโอเค
อืมโอเค
เออ
นะคะรู้เรื่อง
ครับผม
โอเค โอเคไป
มีข้าวเปล่านะ
โอเค
กินกัน
ครับผม อันนี้ตัวละสามร้อย นะครับนะครับ เดี๋ยวเราไป
กินกัน เอ๊ะเขาจะมีผักอะไรเยอะแยะเลย อ้าวจัดไป
บอกมา
อ่าเลือก
เราลักลักเลย
อ่าหยิบเข้ามา
มาเอาไก่มา
เดี๋ยวข้างบน
จ้าเดี๋ยวดูดูดูก่อนดูสับไก่
อ๋อเดี๋ยวขอดูตอนสับไก่
โอ้
เอาลืมไป
กัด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 มา ยูฮูมาแล้ว
แล้ว นี่
อันนี้มอนอังเหรอ
ม้วนอ่างมัน
มอนอังไก่ย่าง
มอนอังนะครับผม
ไก่ย่างไก่ม้วนอ่าง อันนี้มันไก่เลี้ยงตัวเองนะครับ
อ๋อ
เอาไก่เลี้ยงเองด้วย
เลี้ยงเองด้วย
เลี้ยงเอง
โอ้
มันชื่ออะไร ก็เลี้ยงเองไง ไม่ได้ตั้งชื่อให้
ผมมีมุกตลกด้วย
ดูครับ
หอมมากเลย
ใครมาเมืองเสาะสะดมนะเสาะสะดมมะ
ครับครับครับ
ที่เนี่ยเสาะสะดมเออ
สสะดมนะครับเมืองนี้นะ
เดี๋ยวมันอำเภอ
อำเภอ
อำเภอสองช่อง
อำเภอสอสะดม
อ๋อ เมืองอ่ะ เมืองอะไร
อ้าวพอสอบอำเภอ
ปัวอำเภอปัวอ่าจังหวัดแพร่
จังหวัด
อ๋อเสียมเรียบยังอยู่ในเขตเสียมเรียบอยู่
จังหวัดเสียมเรียบอยู่ในเขตเสียมเรียบอยู่นะครับ เมื่อกี้เราออกจากตัวเมืองเสียมเรียบมาประมาณ
อืม โอเค ไป เออ
อ๋อ เดี๋ยวเขาต้องทานน้ำมันด้วยไหม
ไม่รู้
นู่นนู่นนู่นไงมีน้ำมัน
อ๋อเหมือนจะทานน้ำมัน
เออเพราะ
เสร็จก็ต้องเอา
อีกใช่ไหม
ว่าที่ที่ที่
มา
ที่เรากินข้าววันนั้นน่ะ
เวียนที่ ใช่ที่เวียงจันทร์ผมเห็นเขาเอาน้ำมันมาทาอีกทีหนึ่ง
อุ่นไฟก่อน เพราะว่าตัวที่เขาสับมาด้านในตัวที่สับ
ไม่ไอ้ที่ไก่ไอ้ไก่ไก่ทอดเมื่อวานนี้ก็ทานไหมนะ
จะทำให้โดน
ทาเหมือนกันใช่ไหม
น้ำหมัก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เออไก่ย่าง
ไอ้ไก่ย่างไก่ย่างเมื่อวานนี้เขาก็ชุบทาอีกทีหนึ่ง
ผมนึกน่าจะเป็นไก่ย่างทาน้ำมันนะไม่ใช่ทาปลาแดกเฮ้ยทาจริงๆด้วย
นี่ไงนี่ไง ทาจริงด้วย
ทาทา
โอ้ทาแกบด้วย
กบอ๋อกบกบด้วย
อืม
มันจะดูให้ดูแบบชุ่มฉ่ำเพิ่มรสชาติ
อืม
เปียพันกะเพรา
สโกอังสโกอังก็ทานน้ำมันแบบนี้นะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่ามันคือน้ำมันอะไร
น้ำมันพราย
ทำให้เราหลงเสน่ห์แล้วเรามาอีก
ใช่
เขาเอาไปทานะ
อันนี้อยู่ตะไหนอยู่ตะมวย
มันคือน้ำมันอะไรอันนี้อยากรู้มากเลย
น้ำมันคล้ายๆน้ำมันพริกเผาแล้ว
อัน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 นี้เป็นเป็นน้ำมันอะไรพริกเผา
แต่มันเป็นแล้วมันเป็นพูดอ่ะเนี่ยสบายนี่นี่นะ
อ๋อ เป็นเป็นขวดเลยเหรอ
น้ำมันถั่วน้ำมันพืชนี่นะฮะ
อ๋อน้ำมันพืช
อ๋อน้ำมันพืช
จะเป็นเครื่องเทศ
อ๋อ น้ำมันพืชใส่กับพริก
ใส่พริกธรรมดา
พริกใส่อ่าเครื่องเทศของเขาไป
กะเพรานี่มีกะเพราอะไรบ้างคะ
ผัดกะเพรา
เออ
ใช่
มีมีหมูมีเนื้อ
มีหมูมีเนื้อ
อ๋อมีหมูมีเนื้อ
เออเอาเอาไหม
อ่ามีกะเพราด้วยนะครับมี
เอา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 กะเพราหมู
ใช่
อะไรนะ มีหมู
อ่ะพี่เอกเอาหมูเอา
มีเนื้อหมู
หมูอ่า
เนื้อ
หมูไข่ดาว
เอาหมูหนึ่งเนื้อหนึ่ง
ไข่ดาวครับ
แล้วถามบองบองเอาอะไรหน่อย
บองเอาอะไรบอง
หมูหนึ่งเนื้อหนึ่ง
บองบอง
หมูหนึ่งจานเนื้อหนึ่งจานไข่ดาวด้วย
บองเอาอาหารตามสั่งบองเอาอะไร
ไม่ นี่ไง
ไม่ไม่อาหารตามสั่งเขาให้สั่งข้าวจานหนึ่งอ่ะ บองเอาอะไร
กะเพราข้าวผัด
เดี๋ยวจ่ายเองเดี๋ยวจ่ายเองบองไม่ต้องจ่ายเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้
เลี้ยงเลี้ยง
อ
เลี้ยง
เออ เดี๋ยวแกจะงง
ถ้าวายชาจะชุบวายชาจะโก้ยงไว้นะ
อืม
เสร็จปุ๊บบองสั่งหมูหัน
เอาเอาเหมือนกันเอา
เอาเหมือนกัน
โอเคโอเค
เอาไป
ខ្ញុំទៅនៅថៃ5ឆ្នាំ
เนี่ยอันนี้ไก่ตัวเดียวนะครับ แถมผักเป็นสวนอ่ะ โอ้โหนะ
5ខែមកជួបថ្ងៃមួយទៅមានឡាចាំបើស្ដាប់បានមក។
นะครับ ไก่หนึ่งตัวนะให้ผักเป็นสวนเลยนะครับ ทุกคน
ไอ้กะเพราเนื้อไข่ดาวไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศ อยู่ที่นะเจน้ำเจน้ำไปนอนเปปะ
นี่ไงของเขาเขานั่งกินตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ ที่ที่นี่ระบบเหมือนเวียดนามอยู่อย่างหนึ่งเขาจะมีที่นอนเปเห็นปะมีโต๊ะคนไหน
คือประมาณว่ากินอิ่มแล้วก็นอนได้เลย
นอนได้เลย
กินอิ่มแล้วหลับเลย
ใช่
แต่แต่แต่ว่าโอ๊ะเออโอ๊ะเขาไม่ให้โอ๊ะนอนหรอกเพราะเปเขาจะขาด
ไม่ มันเข้าสโลแกนหนักนะ อะไรนะ กินให้ง่วงนอน
ยินให้ง่วงนอน
กินให้ง่วงนอน
เนี่ยเอาตรงๆนะจริง ๆ แล้วอ่ะไอ้ไอ้ไก่ย่างอ่ะร้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นร้านที่ดังที่สุดคืออาจจะเป็นแบบต้นฉบับอ่ะเออไอ้ร้านนั้นน่าจะเป็นร้านต้นฉบับ
อ๋อ เออแต่ว่าทำแบบ
ก็คือเขาจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดนะ แต่พอประมาณว่าดังแล้วก็คือหลายๆร้านก็เริ่มมี
ก็ทุกร้านก็มาทำตามกัน
ทำตามนะก็แล้วแต่เรียกลูกค้า
ก็เหมือนบ้านเราบ้านเราก็ประมาณนี้เหมือนกัน
แต่แต่อย่างพวกรถรถรถที่เขาวิ่งประจำอ่ะเขาก็จะแบบ
เขารู้
เหมือนเหมือนเหมือนรถตู้บ้านเราอ่ะเออจะมีกินข้าวกินฟรีหรืออาจจะให้เงินอะไรเงี้ยเออ
อ่าก็ก็จะแวะร้านนู้น
ก็จะว่าร้านนู้น
คือประมาณว่าพาทัวร์มากิน
ใช่ก็ราคาก็จะพอๆกันแหละ
ใช่
แต่ว่ามันก็คงที่กินเยอะกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกัน
อะไรกัน
ก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็มีมะนาวนะครับเขาเอามาไว้ให้ล้างมือใช่ไหมครับล้างมือนะ
เขาก็มีให้น้ำล้างมือให้เราด้วยเนาะ
ก็ ครับก็ถือว่า
ถือว่าโอเค
เราล้างมือสะอาดสะอาดเพราะว่าเราอาจจะไปจับนู่นจับนี่มานะก่อนลงลงจากรถมากินนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ
เอาพี่ยาล้าง โอ้ มันมีมะนาวด้วยเหรอ
มีมันมี
อ๋อ
เย็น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 
เย็นเย็นๆมีเวลา
ต้องเย็นๆด้วย
นั่นแหละ
นี่ล้างมือ เขาแบบคล้าย ๆ แบบว่าประเทศฮ่องกงหรืออันนั้นนะเวลากินช้อนก็ไปใส่น้ำชานี่
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
เพราะว่าเขากินเราเรากินใช้มือนะครับ
ใช่
อ๋อ
เออก็ดีนะ
เพราะว่าไม่มีช้อนฮะ
บ้านเราก็เดินหาก๊อกเอาละกัน
ไม่มีก็ไม่มีก็ถู
ถูกไม่ส่วนมากส่วนมากไม่ค่อยเดินหาก๊อกกันเท่าไหร่นะ
ถูทาถูทาถูเอง
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราล้างมือกัน
อันนี้ของเราสั่งมา
เออไม่ไม่อันนี้ก็แล้วแต่ละ
อ๋อ ไหนก็
อ๋อ
ไม่คนไหนคนไหนกินอะไรเขาก็คิดตาม
เออใช่
คือเขาเตรียมให้แบบนี้เลย
อ่า
โอ้โห
โอ้โหดีดีครับ
ก็คือยิ่งยิ่งกินหมดก็ก็ดีก็ไม่ต้องมานั่งถามจะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะ
เรียกได้ว่าโอ้โห ครับ ก็คือกินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น
ถูก
นะ ไม่แน่
ตาม
ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พี่ชายชัยชอบกินจะมาหรือเปล่าเพราะว่าเห็นนะผมแอบเห็นอยู่นะ
เออ จริงดิ
จริงครับนี่ครับ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
โอ้ไม่ใช
ไม่ใช่
่
อันนั้นไม่จริง
โอ้โหหลอกให้ดีใจอ่ะ หลอกให้ดีใจเฉยเลย
เออกระป๋องเหมือนกันนะเห็นเห็นแบบนี้คิดว่าโอ้โหมาถูกที่แล้ว
โอ้โหกระป๋องเหมือนกันโอ้โหใจแน่ๆแล้วสรุปสุดท้ายไม่ใช่นะ
โอ้โห ผิดหวังนิดนิดนิด
ผิดหวังนิดนึงไม่เป็นไรกินน้ำเปล่าเอาวันนี้น้ำตาลเยอะละมาแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
โอเค
มาแล้วนะครับ
โอ้เนาะโอ้โอจะกินคนเดียวนะครับ คือไว้ต่อหน้าตัวเองนะครับ ตอนนี้นะ
นี่เลยนะฮะ ซื้อไก่แถมผัก
ซื้อผักแถมไก่
นี่
ลงมาแล้ว
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น
อ๋อ
แกบอบ
ข้าวเหรอ
เป็นข้าว
อ๋อข้าวโอ้ อันนี้คือน้ำจิ้มให้ทุกคนเลยอ่ะ พี่น้อง อลังการน้ำจิ้ม อืม
เป็นน้ำจิ้มนะครับ อื้อหือสุดยอด อันนี้ขออนุญาตเปิดนะครับ เป็นอะไร ใครจะดูพร้อมกัน
อ้าวดูพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่ง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งต้องดูว่าเป็นอะไรนะครับ
หนึ่งสอง
อืม
โอ
โอ้อันนี้เป็น
โอ้
้เป็นข้
เป็นข้าว
ข้าวสวย
าว ข้าวสวยเป็นแบบเขาเรียกอะไร
นะครับ ข้าวข้าวกล้อง
เออข้าวกล้องเนาะ
กล้องนะครับ นี่ อันนี้
กล้อง
เราสั่งไก่มาหนึ่งถาดนะครับ
อืม
แล้วก็ดูนี่เป็นน้ำจิ้ม
อื
นะโอ้โ
ม
อืม
ห
ข้าวสมุนเจียด
อันนี้
อืม
อย่างที่ผมบอกนะว่าที่กัมพูชาเขาชอบแถมมะนาว
แล้วก็
จริง แต่มะนาวเยอะมาก นี่มะนาวมะนาว
อ่ะอันอ่ะ
มะนาว
เดี๋ยว
เฮ้
ขออนุญาตดูในกล่องได้ไหมเพราะเรา
อ๋อเดี๋ยวนะ
หุย
สั่งข้าวไปตั้งสามสี่กล่องทำไมมา
น้ำจิ้มเขาหลายอย่างมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มหลายอย่าง
กล่องเดียว
พี่น้อง
มาก อันนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
น้ำจิ้มอะไร
อันนี้อันนี้อะไรอีก
อันนี้อะไรอีก เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะ
แล้ว
หนึ่งเปิด
อ๋อ เป็นไอ้เป็น
อ๋อส้มต
ส้มต
ส้มตำอ๋อเดี๋ยว
โอ้ส้มต
ำ
มาแบบนี้นะครับ
ำโอ้โห
เออแต่ว่าสีสันหน้าตาน่ากินนะ
สีสันนี่สุดยอด เป็นส้มตำเคยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่กะปินะ
อืม
ตำเคย
เคยตำได้ไหม
ส้มตำเคย
นี่แล้ว
โอเคฮะเดี๋ยวลุยเลยนะครั
อันนี้คือ
ำป้ามาทาง
บ
เอ่อเป็นน่าจะเป็นผงพวกผงนัวเนาะต้องใส่
นี้ไหมเดี๋ยวแม่เถิบเดี๋ยวให้ อ่ะ ให้ลุงเถิบมา
อันนี้คือ
อ่ะลุงมาลุงมา
วิธีการนี้ก็ใส่มะนาวลงไปอย่าง
เออลุงเถิบมา
โอ้
นี้
อันนี้
อ๋อ
จับน้ำจิ้มเรามา
นี่ เขาให้บีบมะนาวลงไปอย่างนี้ปึ๊บ
ลุงอ่ะ
อืม
อ่า
อ๋อภาษาไทยก็มีเหรอ
โอ้นี่ เรากินมานะ
ภาษาไทยก็กระสัง
นี่คือน้ำพริกกระสังครับ
เหมือนกัน
จะออกเปรี้ยวๆนะ แล้วก็เป็นเม็ดๆ คือคนกัมพูชาเนี่ยชอบเอาไปหั่นหั่นแล้วก็จิ้มกินนะ แต่อันนี้คือเป็น
ตอนแรกเราคิดว่ามะขาม
น้ำพริกกระสังใส่น้ำปลาร้า
อืมมันรสชาติคล้ายๆมะขามอยู่นะ
อืม แต่น้องตลอนถามว่า เอ๊ะมันเม็ดอะไรกระทกโลกหรือเปล่า ผมก็นั่งกินก็เลยลองชิมดู ก็เลยนึกออกอ๋อมันคือเม็ดกระสังนะพี่น้องเขาตำนะ ให้ละเอียด แล้วก็ใส่กับปลาร้า
กองยังเหลือข้าวอีกกล่องนะของกองอ่ะ
อืม
បើ ទៅ
โอเค
น้ำจิ้มออกมาก่อน
มะนาว
ฮะเดี๋ยวเรา
เราจะได้
เพียบ
ก็กินกันเลยนะครับทุกคน
ខាន យូរទេ
อ่ะ
นะฮะ
បាទ
ตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันนะแม่
ខ្ញុំទៅ មិនតែ
จัดเลยนะฮะเดี๋ยว
ជីក៏ និយាយមក
อืม
ใครที่จะดูนะฮะ
បើ ទៅវិញ ទៅដល់ខាន
รสชาตินะตอนที่
ពីកន្លង
ผมมานั่งวิตลอดของน้ำโอเค
ผมกินนะก็ติดตามไปดูใน
อ่ะ
อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผม
ของคุณลุง
โอ้
ได้ยัง
ของลุงยังไม่ได้
ลุงลุง
ของ
อ๋อนะของลุง
ของอ้อเอออ่ะแล้วมะนาว
มะนาว
มะนาวมา
เราจะได้ยกออก
แล้วก็มะนาวบีบ
เออยกออกคันนี้
เอออ่ะ
อันนี้ใส่ให้ครบเลยก็ได้
เราจะได้ยกออกเราจะได้ดัน
ใช่ใช่ไม่
ทำไม่เป็นอ่ะ
นี้ขึ้น
ไม่ใส่ใส่ใส่แค่นี้อันอื่นไม่ต้องปรุงครับ
นี่เหรอ
หืม
ใช่
เอาออกไหมถาด
อืม
ใช่
เดี๋ยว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 
ได้ไหม
เย่
เดี๋ยวเอานี้ออกมาวางนี่อ่ะเคยใครอยากเพิ่ม
ตอนนี้ก็ทุกคนก็จะได้น้ำจิ้มเท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีน้ำจิ้มอะไรกันบ้าง
ห้ามตีกันนะ
ห้ามตีกันนะครับแบ่งให้เท่ากันแล้วนะ
ใครจะเอาข้าวเอาข้าวครับ
อ่ะ
อ่า
นี่นี่ไก่
หนูนึกว่าไม่มีข้าวหนูก็เลยสั่ง
โอ้ย
ข้าวผัดไป
ข้าวผัดเออ
อืม
โอ
น้ำสั่งข้าว
เราก็
้
ผัด
ผัดกัน
ไก่เขาจะให้เป็นชิ้นๆเลย
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะอันเนี้ย
นี่อันนี้ส้มตำนี่ผมว่าเจ๊น้ำต้องชอบแน่ๆ
โอ้ยน้ำลายไหล
ชอบจริงๆนะส้มตำกัมพูชานี่คือได้เลยนะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยไหมเออ ของเขาบอกว่าส้มตำกัมพูชาไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะ แล้วก็มีไอ้ใบนี้ใส่ให้ด้วย ใบอะไร
ไม่
เหมือน
นะข้าว
ไม่
ผักกาด
ตองอะข้าวตองอะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
อะไรคือผักกาดอืมอร่อยอร่อยเลยแหละ
ส้มตำใส่ใบข้าวตองเนี่ยโคตรอร่อยเลย
ส้มตำอร่อยเลยแหละ
เนี่ยนะอ่าเดี๋ยวลองชิมหน่อย
อืม
อืม
อ่า
อ่ะบองบองกินได้เลยนะ
นี่อะพี่ปักหลักชิม
อ่ะ
อืม
สุดยอด
อร่อยอร่อย
อร่อยนะบอกว่าอร่อย นี่ ตอนนี้จะโอ
อืม
โอโอ
ลองมา
อืม
จะตักให้ มาทำมา
นี่เป็นไง
อย่าตักเยอะเด้อสั่งข้าวให้บองแล้ว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
นี่ไงนี่ไงพี่อ่ะ
อืม เออเขามีให้อยู่
อืมส้มตำอร่อย
อันนี้เราขอบคุณพี่ตลอนนะที่ไอ้นี่
ครับ
แซ่บหลาย
แล้วก็ take care
ส้มตำเคยนะ ไม่ใช่ส้มตำกะปิ
พอแล้วพอแล้วโอ้
สละเวลาให้เรานะครับ
นี่ เห็นไหมเขาเป็นเคยแดงอะ กุ้งแบบกุ้งแห้งๆแดงๆอะ มันเลยแซ่บอร่อยนะ
ลองตักได้เลย
โอเคเดี๋ยวเราลองชิมดู
ที่กินมาเนี่ยนี่คือ เหมือนของเรามากที่สุดละ
อันนี้คือเหมือนเหมือนไทยเลยเนาะอันนี้
เหมือนไทยมากที่สุดละ
มาเราลองชิมบ้าง
ขออนุญาตจกไก่
เออ
อุ้ย
อ้อยมาเยอะจังวะ
เดี๋ยว
อืม
นี่ส้มตำนี่
โอ้เขาใส่ปูด้วยพี่เขาใส่ปูด้วยเนี่ยเห็นไหม
เอาเลยบอง
เห็นไหมก็มีปูด้วยเนี่ย
บองเอาเลยนะฮะ ไม่ต้องเกรงใจ
บองบอง บูละฮอง
กินเลยกินเลยค่ะ
อืม บูละฮองมามีเขาใส่ผักให้ มาเรามาชิมกันพี่น้อง ช่องอื่นเลย ตอนนี้เขาหิวกันนะ ช่องเราก็หิวเหมือนกัน แต่ทำงานก่อนนะ
ไม่อยากลองอยากลองชิมไอ้น้ำจิ้มอันนี้
อืมข้าวใส่ถั่วคือส้มตำโคราชบ้านผมเลยนะ
เอาน้ำ
เขาจะไม่เผ็ดมากจอกหวานหวานๆ
เป็นไง
อืมถ้าหยิบตัวนี้เขาจะว่ากันไหมนะ
อืมเอาเลยครับเอาเลยเปรี้ยวๆเค็ม
อืมมันออก
อืมโอ้ดู
จี๊ด
หืม
แบ่งเนื้อใครยังไม่ได้ไก่แบ่งหน่อย
อืม
อืมดูดูดูไก่ครับ เต็มจาน
เอามะนาวบีบใส่นี่เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรอะ
อืม เออวันนี้ขออนุญาตกิน
เปรี้ยวอืม
ขออนุญาตกินกินแบบหนังจีนนะครับ ที่โอโอบอกว่าอยากกินแบบนี้แต่โอโอไม่ได้กินนะพี่น้อง นี่ โอโอดู อืม
ขิงเก่ง
อื มอืม
โอ้กบว่ะ
อืมอันนี้มันจะออกหวาน
ใช่ออกหวานหวาน
นี่จะเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเราดูน้ำจิ้มก่อน
นี่เหมือนเป็นปลาร้ามันกลิ่นปลาร้า
ไอ้นั่นอะ
อันนี้ปลาร้าเหรอ
แล้วมะขามอะ
ไม่ไอ้เนี่ย
อ๋อเป็นปลาร้าใช่ไหมปลาร้าที่ขายเป็นกระปุก
ปลากับมะขาม
อืม
อันนี้
แต่เป็นส้มตำที่เขาไม่มีข้าวเหนียวนะครับพี่น้องหัวกัมพูชาไม่ค่อยหุงข้าวเหนียว กิน
มีข้าวไหม อ๋อ ข้าวไม่มี
อืม
แต่มีอะไรนะ
ข้าวเหนียว กะเพราหมู
ไวนี้แล้วมั้ง เอา
อืม
บ้องเดี๋ยวขอถุงใบหนึ่ง
นี่ กล่องแบบพัน
แต่ว่ามันเจีย
ไม่ไม่บองเอานี้ให้หนู
มันจะคนทำนี่มันจะอยู่เมืองไทยหลายปี
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็จะทำแบบเมืองไทยเลยร้านนี้
ครับมาเมืองไทยเลย
วันนี้ก็พริก
อะไร
ถ้าอยู่เมืองไทยพริกต้องตำนะ
มันชาวร้านนี่มันจะ
เพราไข่ดาว
พริกตำไหมพริกตำไหม
จะเคยขายเมืองไทย
แต่อยากบอกว่านะพี่ที่เมืองไทยไม่มีอะไรคือรู้ไหม
กะเพราไข่ดาว
อันไหนเนื้อบอง
กล่อง กล่องที่ใหญ่แบบนี้
กล่องใหญ่ ๆแบบนี้
บ้องบอกไม่มีเนื้อ
เอาไหมไม่มีเนื้อ
ปริมาณแบบนี้นะ
สั่งไม่ได้
ไม่มีเนื้อก็ได้ แต่ไม่มีข้าวผัดใช่ไหมใช่ไหมผัดข้าวผัด
ไม่มีไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำอิ่ม
อืม
โอเค
แล้ว
อืมไป
อืม
ให้เขาแยกราคามาต่างหาก
โอเค
อันนี้